สวัสดีพี่เพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระพิเศษนะครับ EP ที่ 410 นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ 200 บาททุกรายการเลยนะครับ EP ที่ 410 นะครับ รายการละ 200 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ200 บาทนะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ องค์นี้มีลงรักนะครับ ไปเป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสามนะครับ เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสามนะมีแตกลายงานะครับ หมายเลขสี่นะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็นเหรียญพระครูนนท์วัดหนองโพนะครับ เหรียญพระครูนนท์วัดหนองโพนะครับ หมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็นขุดสะหลวงปู่เผือกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณนะครับ ต่อโคตรหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นหยดน้ำนะครับ หมายเลขแปดนะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมสภาพใช้นะครับ หมายเลขเก้านะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับ หมายเลขเก้านะครับ หมายเลข10นะครับ เป็นศิวลีเนื้อทองผสมหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับนี่ครับ พร้อมเลี่ยมเหมือนกันนะครับ ศิวลีหลวงพ่อแฉ่งหมายเลข10นะครับ11นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ หลังแบบนะครับ หมายเลข12นะครับเป็นพระปิดตานะครับ สายวัดสะพานสูงนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับ หมายเลข13นะครับเป็นพระชัยนะครับท่านเจ้ามานะครับ เป็นรอประกบนะครับพระชัยท่านเจ้ามานะครับเป็นเนื้อทองผสมเก่านะครับ หมายเลข14นะครับ เป็นพระชัย หลวงพ่อเปลี่ยนวัดบึงนะครับโคราชนะครับ24 กว่านะเป็นเนื้อทองผสมนะครับ มียาขัดนะครับเดิมๆเลยนะครับ หมายเลข15นะครับเป็น พระวัดพับนะครับ พิมพ์สมาธินะครับ มีหน้ามีตานะครับหมายเลข15นะครับ หมายเลข16นะครับเป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะครับ17นะครับ เป็นพระพุทโธน้อยหลังยันนะครับ18ก็เป็นพระพุทโธน้อยนะครับ19นะครับเป็น พระวัดปากน้ำนะครับมีเคลือบนะครับหมายเลข19นะครับ20นะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ หมายเลข21นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโคหมายเลข21นะครับ22นะครับเป็นศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะครับ23นะครับเป็นเหรียญ ครูบาบุญชุ่มนะครับเนื้อตะกั่วนะครับไม่ตัดปีกนะครับครูบาบุญชุ่มรุ่นแรกนะครับตะกั่วไม่ตัดปีกนะครับ24นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ หลังโรยแร่นะครับ ปู่ทวดเนื้อว่านนะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับ 25นะครับเป็นสมเด็จเนื้อทองหลักคังนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อทองหลักคังนะครับจะลานๆนะครับ ก็มีแต่งตะไบนะครับ26นะครับเป็น พระคงนะครับเนื้อดินนะครับมีหน้ามีตานะครับ27นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะครับเนี่ยเก่าๆเลยนะครับ หล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะครับ28นะครับเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อโลหะเก่านะครับนี่ครับ29นะครับเป็นสังกัจจายวัดหนองอีดุกนะครับหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ30เป็นขุนแผนชมตลาดเนื้อดินนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ที่รับชมแล้ว ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสนใจองค์ไหนขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไปนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ